พระที่นั่งที่ถูกใช้ตั้งพระบรมศพของพระบรมราชชนนีพันปีหลวง คือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระที่นั่งแห่งนี้ไม่ได้มีความสำคัญแค่ในงานพระราชพิธี แต่คือหัวใจของราชสำนักไทยมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง มาดูกันว่าพระที่นั่งองค์นี้มีประวัติที่น่าทึ่งอย่างไร พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวัง สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เพื่อใช้เป็นที่เสด็จออกว่าราชการ และต่อมาถูกกำหนดให้เป็นที่ประดิษฐานพระศพของพระบรมวงศ์ฝ่ายในชั้นสูง โดยเป็นพระที่นั่งก่อปูนถืออิฐรูปจัตุรมุข หลังคาทรงปราสาท มีมุกเด็ดด้านหน้า ซึ่งเป็นที่สำหรับประทับเหนือ พระที่นั่งบุษบกมาลา เพื่อเสด็จออกมหาสมาคม หรือให้ประชาชนเฝ้า ในสมัยรัชกาลที่สาม เคยใช้เป็นที่ชุมนุมสงฆ์ทำสังคายนาพระไตรปิฎก สมัยรัชกาลที่สี่ ทรงจัดมุกต่างๆ เป็นท้องพระโรงสำหรับฝ่ายหน้าและฝ่ายในในงานพระราชพิธี ในสมัยรัชกาลที่เก้า ทรงโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระสยามเทวาธิราชมาประดิษฐานที่มุกเด็ด เพื่อให้ประชาชนสักการะบูชาในงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี ส่วนในปัจจุบันพระที่นั่งแห่งนี้มีมุกเชื่อมต่อกับพระที่นั่งสำคัญอื่นๆ เช่น พระที่นั่งพิมานรัตยา และพระที่นั่งอาภรณ์พิโมทปราสาทปัจจุบันพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท คือพระที่นั่งหลักที่ใช้ในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระศพ ทำให้พระที่นั่งองค์นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ราชสำนักไทยในทุกยุคสมัย พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทจึงไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้าง แต่คือสัญลักษณ์แห่งราชประเพณี และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับความทรงจำของปวงชนชาวไทยมาอย่างยาวนาน